และนี่ก็คือฉากฮาๆที่หาดูได้ยากในตาม GTA ภาค 5
ทำไงดีวะเฮ้ยต้องหา เฮ้ยนั่นไง พี่ครับไปส่งรถหน่อยครับได้ เย้ มันน่าเบื่อต้องส่งคนบ้างดีกว่าเชี่ย
นั่นไงรถคุณครับ
โอ้ my god ว้า
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
อะไรไอ้น้องส่งมอเตอร์ไซค์ได้เปล่าโอ้ได้จะส่งที่ไหน
ต่างประเทศครับเอาผมไปด้วย
โอ้ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล้นแม่งเลยหน่อยเดี๋ยวเจอดี ขอเล็งแป๊บ เดี๋ยวผมแถมไอ้นี่ให้รอแป๊บ นี่ตัวต่างประเทศตรงไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่
รถของฉันสุดยอดไหม
สุดยอดดีเนี่ย
โอ้
โอ้นายตีรถฉันได้ไง
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยชิบหายแล้วไง
เพื่อน
โอ้ยฉันออกไม่ได้
โอ้เฮือ อยู่อย่างนี้ ฉันไม่ไหวแล้วฉันคิดว่าไม่น่าจะอยู่ในชีวิตโลกนี้อีกได้แล้ว ฉัน ไม่อยากมีชีวิต
แต่ โอเคมึงไม่อยากมีชีวิตก็
รถนรกกลับมาอีกครั้ง
ลาลา วันนี้จะไปที่ไหนโอ้ชิบหายแล้วไง เฮ้ยมา พังแน่เลยเราเดี๋ยวรอได้ไงวะ กูรวยนะเนี่ยหาซื้อที่ไหนไม่ได้
เฮ้ยระวัง โอ้โหกูโดนอะไรตายวะเนี่ย
วันนี้ฉันจะไปที่ไหนเด้อเอ้ยฉันจะส่งเครื่องบินให้ใครเด้นะวันนี้ฉันไม่รู้สิโอเค เครื่องบินว่าแต่นายอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ตรงนั้นสินะใครอยากได้ก็ได้ไปเถอะนะ โอ้ยจะถึงแล้วโอ้
ใครส่งเฮียอะไรมาเนี่ย
หมดอะไรเนี่ย โอ้
วันนี้ลุงขับพิเรนมากเลย
โอ้ยมึงก็พิเรนเหมือนกันใส่กางเกงมาเพื่อ กู ทำไอ้นั่นให้คุณยาวได้ไอ้นั่นเหรอหมายถึงไอ้ปูเหรอเดี๋ยวขอโทษแป๊บ550 168หวังว่าเขาคงจะทำให้เราใหญ่ขึ้นได้นะภายในเวลาอีกไม่กี่วิ มึงก็เพิ่มเองสิวะไอ้สัตว์
ว่าไงนะ
ตายละ
ฉากที่คุณเห็นต่อไปนี้เป็นรถไฟนรกที่อึ้งที่สุดเสียว
โอ้ยแม่งเอ้ยหายแล้วไงโอ้ดันอะไรวะเนี่ยรถไฟนรกจะ
ยี่สิทำอะไรเดียวโอ้รถไฟนรกชิบหายแล้วไงทุกคนเรียกพร้อมกันว่านรกแล้ว
โอ้วีชีโอ้ยมันจะทำอะไรวะเนี่ยกูจะทำอะไรเพจโอ้ย
ได้ไงวะเนี่ยมึงออกไปเลยนะไอ้สัสโอ้ยบอยแม่งยังดันรถถังได้โอ้
โอ้ยวีชี พังหมดแล้วรถไฟโอ้ย ชิปโอ้ยแล้วไง
รถโคตรเลยโอ้ทางบักมาแล้วว่ะ
กูตายแน่นอนเลยเชี่ยเอ้ย โอ้ ย
โอ้ยแล้วทุกคน
ว้าว นี้ฉันไม่รอดแน่แต่ขอหันหลังไปหน่อยดีอ่ะ ตายไปเลยยิงมันยิงมันยิงมันให้ตาย เออเอายิงมันระวังโอ้ยเดี๋ยวขอชาร์จลูกศูนย์ก่อน เออมึงเธอมึงยิงตัวเองเพื่ออะไรวะเนี่ย
กูไม่รู้เหมือนกันนะ
ยิงมันซ้ำเลย
อะไรวะน่ะ
โอ้ยชิบหายด้วยไง
ชิบหายนี่ต้องเป็นมึง
เออวันนี้ได้ ตุ๋ยตูด สักที
พอใจเลยผมนี่ตุ๋ยตูดแล้วโอ้
กูโดนรถตุ๋ยตูด เออโดนยิงซ้ำอีก
กูก็จะบอกว่ากูก็เป็นเกย์เหมือนกันนะ
เลยว่าจริงๆนะเนี่ยโห
มึงใช้อะไรยกวะ